สวัสดีครับ วันนี้ก็มีตัวนี้มาให้ดูนะครับ เป็น Iron Man Mark 3 นะครับ ตัวนี้เป็นค่าย ZDToys นะครับผมเป็นสเกล1:10 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในจะสวยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับผม นี่ดีไซน์ด้านหน้ากล่องนะครับผม นี่กล่องดีไซน์ได้สวยงามนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น Mark 3 นี่อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ Iron Man Mark 3 สวยก็เป็นรายละเอียด figure นะครับ พัสดุวัสดุ ABS PVC นะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์นี่ครับ สติกเกอร์ดิสนีย์นะครับ ตรงนี้นี่ถูกต้องลิขสิทธิ์นะครับผม นี่ก็จะเป็น QR code ZDToys นะสแกนไปเว็บไซต์ของเขาหรือเปล่า บาร์โค้ดนะครับ เขาก็จะซีดมาให้เราอย่างดีเลยนะครับ นี่ตอนนี้เราแกะมาแล้วนะครับ มาเปิดนี้เลย มันก็จะเปิดแกะแบบนี้นะครับผม นี่ กล่องเขาออกแบบมาได้สวยนะครับ นี่จะเป็นเหมือนจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ตรงนี้ ตักแป๊กอย่างนี้ครับ สองข้าง แกะออกมาแล้วก็จะ ข้างในก็จะมีนี่อีกชั้นหนึ่งแผ่นปิด ตัว figure แผ่นนี้ก็จะมี บาร์โค้ดมาให้อีก ผมก็จะนอนอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราหยิบออกมาดูกันเลยว่ามีอะไร มาให้บ้าง Part เสริมก็อยู่ด้านล่างนี่นะครับ part เสริม มีฐานมาให้ มีตัวหนีบเอวมาให้นะครับ ฐาน ตัวหนีบเอว มีเอฟเฟกต์มาให้4อัน มีมือเปลี่ยนมาให้ อีก1คู่2คู่3คู่นะครับ มีมือเปลี่ยนมาให้3คู่ ครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับข้างในก็จะมี มือ ให้ดูก่อน จะมีมือมาให้3คู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นมือปล่อยพลัง ก็จะมีมือปล่อยพลังมาให้1คู่ ดูสีเขานะครับ ถือว่า สีสวยนะครับ ลงสีได้แบบ ดูรายละเอียดของดีเทลนิ้วนะครับร่องนิ้วนะครับ สวยใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีมือตัวนี้จะเป็นมือที่ใส่กับเอฟเฟกต์นะครับ โอ้โหดูสีเงาแวบ เนี่ยร่องมือทำมาสวยงาม สวยอ่ะเดี๋ยวมาใส่เอฟเฟกต์นี่ครับก็จะมีเอฟเฟกต์มาให้เอฟเฟกต์มีมาให้4อัน เหมือนกันนะครับ4อัน มีเอฟเฟกต์มาให้4อัน เอฟเฟกต์ก็จะเป็นแบบใส ไล่เฉดนี่ครับ สวยนะครับใส่นี่ครับก็จะใส่เสียบตรงช่องมือนี่ครับ ช่องมือ เสียบเข้าไปตรงนี้ นี่แบบนี้เลย โอ้สวยใช้ได้เลยนะครับ ของอุปกรณ์ที่แถมมาถือว่า ใช้ได้เลยครับ แล้วก็มี มือมาให้อีกหนึ่งคู่ ตัวนี้จะเป็นมือ มือแบบปกตินะครับผม มีฐาน ฐานก็ สกรีนมานี่ Iron Man Mark 3 Marvel ฐานก็ ถือว่า สวยใช้ได้นะครับ ก็จะมีตัว ยึดเอว ที่มาให้นะครับผม แกะออกมาดูเลย ว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ แฟนๆ Iron Man นี่ โอ้โห ดูสี สวยครับสีแบบ รายละเอียด detail เขา ค่อนข้างที่จะ โอ้ไม่ต้องพูดถึง ดูสี ให้ดูสีก่อน ดูเส้นโอ้โหคมกริบ อ่ะหยิบเลยครับ หยิบออกมาก็ตั้งได้เลยนะครับ หยิบออกมาก็ตั้งได้เลยครับผมหยิบออกมาก็ตั้งได้เลยนะครับ สวยอะ เรามาดูกันใกล้ๆนะครับ รายละเอียดค่อนข้างที่จะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม หน้าสัดส่วน พอดีเป๊ะ ชอบสีของเขานะครับสีเขาทำได้แบบ สวย สีสวยสีสวย นี่ข้างหลังก็จะเปิดได้อย่างนี้นี่ครับผม ก็จะมีดีเทลข้างหลังด้วยนะครับผม นี่ สองข้างเลย เปิดได้ สวยกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูว่ามันสามารถขยับในส่วนของตัวไหนได้บ้างนะครับมันจะขยับตรงไหนได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหัวก่อนนะครับผม หัวก็ เงยขึ้นเงยลงได้นะครับ เงยขึ้นเงยลงได้ ท้องนะครับท้องก็ ยืดได้นิดหน่อยนะครับยืดได้นิดนึง เอียงก็น่าจะงอได้นิดนึงนี่ครับเอียงได้นิดนึง นี่อันนี้นี่ นี่ นี่ประมาณนี้นี่ครับ ส่วนเอวขยับไม่ได้นะครับเอวขยับไม่ได้ เอามาดูส่วนแขนนะครับ แขนก็นี่เลย90 องศาเลยครับผม หมุน ได้รอบเลยครับ ดึงเข้าดึงออกได้ด้วยนะครับ นี่ เข้าท่าครับผม ถือว่าใช้ได้นะครับกอไหล่ขยับได้นะครับ กอไหล่นี่จะมาเป็นชิ้นเดียวนะครับ มีชิ้นเดียวนะครับ แขนพับนี่ครับ ในขนาดนี้เลยนี่ โอ้โหสุดยอดจริงๆ รายละเอียดเขาทำมาฮะ ใช้ได้เลยนะครับผม ส่วนขานะครับ ขาก็ ดึงลงมาได้อีกนี่ ดึงลงมาได้อีกนิดนึงนะครับ นี่ ปึ๊บโอ้โห แน่นมากครับ ใช้ได้ครับผม งอได้อย่างนี้เลย นี่ งอได้ขนาดนี้เลยครับโอ้โห งอได้ขนาดนี้เลยนะครับผมเท้าก็ขยับได้ครับ เอียงซ้ายเอียงขวาได้อีกนิดนึงครับ ยกขึ้นยกลงครับ โอ้โห เท้าด้านข้างหลังด้านข้างล่างก็จะ มีช่องเสียบเอฟเฟกต์ได้ครับ จะเสียบเข้าไปในรูแบบนี้เลย นี่ครับผมนี่ เสียบสองข้างให้ดูครับ แน่นเลยครับไม่มีหลุดแน่นอน เสียบได้แบบนี้เลยครับ โอ้โห สวยงาม ตัวนี้นะครับทำท่า ต่อยพื้นได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ว่ามันต่อยได้ยังไงครับ ไปขยับดูนะครับว่ามันจะต่อยได้ยังไงนะครับ เสร็จแล้วครับผมนี่เลยถ้าต่อยพื้น ก็โดยรวมแล้วถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับตัวนี้ ถ้าใครยังไม่มีก็ลองหาดูนะครับ บางร้านก็ยังมีของอยู่นะครับ รายละเอียดสีของเขาก็ ชอบตรงรายละเอียดสีของเขาเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยน มือกันนะครับ มือข้างนี้ ปล่อยพลังได้นี่เปลี่ยนเป็น เอฟเฟกต์ปล่อยพลังก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะนะ สวย เดี๋ยวเราลองเอาฐานที่เขาให้มานะครับผม ใส่ฐานแล้วนะครับผมมันก็จะลอยได้แบบนี้นะครับใส่เอฟเฟกต์ที่มือที่เท้านะครับผม นี่เลยครับผม นี่ก็จะบินได้แบบนี้เลยครับผม คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาตู้มาให้ดูนะครับผมก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ